ลองด่ามันสิน้องชาย
ไม่ไม่ไม่หนูจะมาแบบคนสุภาพ
อ่ะกูเอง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 
<laughs> เออเนี่ย
โรเบิ
ต้อง
ร์ต
เอาไหม
ฮัลโหลโรเบิร์ต ฮัลโหล
เออ
ไปหาลายนิ้วมือดี กว่า
What you dinner เย็นนี้กินอะไรดีพ่อหนุ่ม
กูบอกให้ด่ามันเหรอ
โรเบิร์ต <laughs> You son of a bitch. Fuck you.
โอ้ย
You the fucking stupid ghost. Huh? You me, you son of a bitch. Ah! You think you're smart? Show me. Robert, you fucking idiot.
ไอหมาตอนนี้เป็นอะไรบ้างนะมี
GG easy. Show me. อ้ากูโดน กูตายแน่นอน
วิ หันว่ะ เอาว่ะพี่ทันแล้ว โดนใช่ไหมมีคนตายแล้วเชื่อ
ไหนวะหาศพกัน
ไอ้อ้วนมึงฆ่ากูในห้องขี้
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ห้องขี้ <laughs> เรียบร้อย หาเรื่องเก่ง แขก
กูยังไม่ทันหาที่หลบเลยโอ้ย
กูอีกแล้ว กูไม่ได้พูด
Watching TV with me
กูไม่ได้พูด ตายคาห้องส้วมอีกแล้ว
นะเราจริงเหรออยู่ไหนวะ เออเดี๋ยว
ห้องส้วม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าสงสารเฮ้ย
พี่โม
ชั้นบนชั้นบนไปชั้นบนพี่
ไอ้เหี้ย what the fuck โอ้โหเสียงยังร้อน โอ้เสียงร้อนมาก
พี่โดนหัก
ร้อย
รอดไหมพี่
พี่ไม่รอด
Watching TV with me
พี่ยืนถ่ายโคตรเท่เลยเว้ย
ไม่ยังไม่หันยังไม่หันมันคือพี่ไฟเฉยหัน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 
ไอ้เว พี่อยู่เฉยเลย
ผีหันผีหันผีหัน
ไฟฉายด้วยพี่ปิดไฟฉาย มันโหดจังเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย
อยากจะบอกว่า
โอ้
อุ้ยพี่บู
โอ้
อยากจะบอกว่า
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยพี่บู
โอ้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 เกือบตาย โอ้
ผมเป็นคนเล่นไฟเอง
เอาละ <laughs> ไปเลย
แต่เมื่อกี้มันมีเสียงจริงๆนะแต่เมื่อกี้
ผมหนีเข้า
มือทน
มันมีเสียง
ไปในห้องไฟ
จริงๆใครเนี่ย
ไอ้ตัวดำๆนี่ป่ะใช่ไหม
ไอเฮ้ย freezing freezing
ไม่ใช่ พี่เดี๋ยวมาพี่หนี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 
หนีไปห้องนั้นด้วย <laughs> เฮ้ยลงมาแล้ว 655รีบออกมารีบออกมาด่วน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 
กูอยู่
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดปีระตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วมาเร็ว
กูอยู่ข้างๆผ
รีบมารีบมา
มาเร็ว
กูออกไปไหน
วิ่งละกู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 วิ่งละ
กูอยู่ห้องผี
โอ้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 
รีบมา
พี่ปู
โอ้โอ้
ประตูปิดอัดหน้าอย่างเงี้ยนะ
โอ้
ผมเข้าไปคุยนะ
เดอะทวินนี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้แม่งเอ้ยไม่อยากไปคุยกับพี่ปูไปได้เป้า
เออ
เราไป
ไปไป
เป็นเพื่อนกันนะ
ไป
ยืนข้างๆผมโอเค
ไปได้เลย ห้ามวิ่งนะ
มาแล้ว
ล่าล่าล่า
Hello, are you here?
มันคาน ตามผลของ พี่บูลาก่อน หายแล้ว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 
กูอีกแล้ว
จริงเหรอ อยู่ไหนวะ
เอาละ
ห้องน้ำจะบอกนะห้องน้ำ
คือต้องบอกว่ามันอาจจะมา
แล้วประเด็นจุดที่ผีอยู่แม่งคือแบบไม่มีที่หลบ
กูตายในห้องขี้อีกแล้ว
คือ เออขอโทษด้วยเฟนคือถ้าเอาตามตรงก็คือฉันเป็นคนเดินย่องๆให้ผีมันมาเอง <chuckles>
ได้เวลาจ่าไปสร้างสีสันในคอนเทนต์นี่ซะแล้ว
มาเลยจ้า
มา Spirit Talk ผมเองตายเอา Spirit Talk มา Yo what's up Kevin are you there?
เออกลัวแล้ว เหี้ย
ล่ามาล่ามาล่า
เอาล่าเหรอ
เอาหยุดได้แล้วเหรอยัง
ยัง
เปิดประตูไม่ได้อ่ะ
กูตายในห้องขี้อีกแล้ว
เอ้า อีกแล้วเหรอ
ไม่มันลงแล้วนะ
ไหนไหนไหนมาถ่ายรูปสิ
ประตูเปิดแล้วด้วย
โอ้โห คนอะไรจะสวยขนาดนั้น
พูดว่า yo เควินคำเดียวกูไปเลย
เว
เควินไอสัตว์ไม่เป็นมิตร
ล่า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 
พี่บูตายแน่นอน